ใช่ตั้งแต่ สามสิบ สิงหาคม
នេះថាតែឆ្ងាញ់ចាំតិចទៀតចាំទៅរកអាស្ប៉ាហ្គាទីដែលធ្លាប់ទិញនៅថៃ
รู้สึกยังไง
เขาแถมให้เรามาได้
โอ้
เย้สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Zing's vlog จากกัมพูชาค่ะก็วันนี้เห็นดีใจก็บอกว่าได้ออกไปข้างนอกแล้วก็คือออกไปถ่ายข้างนอกไม่ถ่ายที่บ้านอีกแล้วเพราะว่ากลัวทุกคนแบบดูคลิปที่บ้านบ่อยๆอาจจะเบื่องั้นก็ออกไปถ่ายเอ่อข้างนอกเราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างแบบนี้นะคะก็คือไป 7-11 ที่กัมพูชาอืมก็อยากรู้ว่าที่เซเว่นเนี่ยมันมีขายอะไรบ้างคือจริงๆแล้วเซเว่นที่ไทยเนี่ยก็มีนานมาแล้วแต่ว่าที่กัมพูชาก็คือเพิ่งเปิดได้สองสาขาเท่านั้นงั้นก็อยากพาทุกคนไปดูว่าเซเว่นที่กัมพูชาเนี่ยมันต่างกันกับเซเว่นที่ไทยอย่างไรนะฮะงั้นเราจะไปเจอกันที่นู่นเลย
ออกไปแล้วนะคะ นั่นก็คือป้ายแบงแคดจังหวัดกันดารและกรุงพนมเปญนะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหมเขาเขียนว่าพนมเปญเออคือพวกเรานี้ไม่ใช่คนที่อยู่ในเมืองหลวงหรอก พวกเราเป็นคนต่างจังหวัดแท้ๆใช่ไหมซิง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แต่ว่าเออกรุงตะขมา ในจังหวัดกันดารนี้มันก็อยู่ติดกับกรุงพนมเปญนะคะ ถ้าเราอยากเข้าเมือง นับจากบ้านเรานะคะ คือแค่เดินประมาณ ยี่สิบ สามสิบเก้า ก็ถึงกรุงพนมเปญแล้วอ่ะ ก็สามารถเข้าเมืองได้แล้วอ่ะ ใช่ไหม
อืม
จริงๆแล้วเซเว่นแรกที่กัมพูชา เขาก็เปิดตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่
วันสามสิบสิงหาคม
ใช่ ตั้งแต่ สามสิบ สิงหาคม ตอนนั้นเราก็อยากไปด้วย ไปวันแรกที่เขาเปิดอ่ะ แต่ตอนนั้นก็คิดว่าคนคงจะเยอะ
คนเยอะ อืม
เห็นในเฟซก็คนไปเยอะมากอ่ะ
ไปเยอะ
เออ เออภาพที่เขาลงใน Facebook อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นสถานการณ์โควิดก็ยังไม่ได้ลดลงเท่าไหร่อ่ะ
ลดลงมาก
เออ ตอนนั้นเอ่อประมาณสามสี่ร้อย
สัก
คนต่อวัน เราก็คิดว่าเออรอให้มันลดลงมากกว่านั้น เดี๋ยวไป เพราะฉะนั้นก็รอมาจนถึงวันนี้ สองเดือนผ่านไปแล้วอะ ตอนนี้ก็
สองเดือนผ่านไป
พฤศจิกายนแล้วอะ แล้วสถานการณ์โควิดมันก็ดีขึ้นด้วยอะ ตอนนี้
สี่สิบห้าสิบคนต่อวันแล้วก็เมื่อวานเห็นกระทรวงสาธารณสุขเขาประกาศว่ามีแค่สามสิบเจ็ดคนที่ติดเชื้อ
อืม อืม เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจว่า เออ ถึงเวลาไปแล้วอ่ะ
ไว้
เออ ก็ไป ไปดูว่าเซเว่น เอ่อ แรก ไม่ใช่แรกอะ ตอนนี้เขาก็เปิดได้สอง
สาขาแล้ว
สาขาแล้วอ่ะ เออ มันแตกต่างกันยังไงบ้างกับเซเว่นที่ประเทศไทยอ่ะ เออ แล้วเราก็ไปดูด้วยกันเนาะ មកដល់វិមានឯករាជ្យហើយចា ក្រោយពីធ្វើដំណើររយៈពេលប្រហែលជាប៉ុន្មានណា
ដប់នាទីម្ភៃ នាទី
ដប់ ម្ភៃ នាទី ใกล้ถึงแล้วทุกคนเนาะเห็นป้ายไหม พี ที ที Station เซเว่น-Eleven
เอ๊ะตามมา
เอ๊ะเอ๊ะแน่ครั้งเนี่ยเออโหផ្លូវចូល មក
โจตามน้องบ้าน
ថយក្រោយតិចហើយ
ថយក្រោយនោះផ្លូវចេញទេ
អានេះផ្លូវចូលមើលមើលឡានពីក្រោយហង
អត់មានទេតាលឿនណា
ไอ้ตัวไอ้ใหญ่ตามน้องเลย
อืมចំដាក់ហ្នឹងถึงแล้วทุกคนคืออยู่ในปั๊มอ่ะ ยังไม่มี
บ้านเลย
คืออยากพูดว่า ทั้งสองสาขาที่เปิดแล้วนี้ก็อยู่ในปั๊มทั้งสองยังไม่มี ยังไม่มีอะไรยังไม่มีเปิดข้างนอกอ่ะ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเนี่ยโจจะหลักเนี่ยใหม่จะหลักลานเนี่ย หนังก็สัวโตหมกนั่งปนาย เอสองคนนี้ทำอะไรอยู่
มาถึงแล้วทุกคนก็ได้ยินว่าเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันแล้วก็รุ่นพี่ๆอ่ะเขาก็มีมาทำงานที่เซเว่นนี่ด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่ามาทำงานที่สาขานี้หรือเปล่าแต่ว่าเวลาที่เข้าไปถ้าเห็นเขาเราก็ไปทักทายเขาแต่ว่าถ้าไม่เห็นก็ตามนั้น
อืม อืม อืมได้ยินมาว่ามีคนมาสมัครงานที่นี่เยอะมากเนาะ
เออเออ
คนที่เรียนเอ่อปตรีด้วยกัน
ปริญญาตรีอืม
อืม มา ลุกขึ้น
เข้าไป
เข้าไปดูด้วยกัน
ก็ตอนนี้ขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าเดินทางมาประมาณ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
หนึ่งชั่วโมงครึ่งอืมอันนี้ก็คือรถไม่ค่อยติดนะคะถ้ารถติดเนี่ยมันอาจจะสามชั่วโมงก็ว่าไปได้ <laughs> ចាំតិចទៀតចាំទៅរកអាស្ប៉ាហ្គាទីដែលធ្លាប់ទិញនៅថៃហ៎តែភ្លេចរូបរាងបាត់ដឹងរូបបែបណាចាំមើលទៅមើលមើលមានអត់
เป็นสวรรค์ไทยนะเหมือน
អឺទិញនៅសម្រាប់ថៃលោកមុនកាលទៅលោកមុនហ្នឹងឥឡូវទៅមើលមើលមានអត់
មានអត់
ឃើញ មាន មើលទៅ
ចាំដែរ ចាំដែរហើយចាំដែរ
អត់ចាំហ្មងអត់ដឹងរូបរាងមិនហ្នឹងហ៎បើថាចាំស្រួលតែវាអត់ចាំទៀតនេះក៏គាត់អត់ឡឹក
ไม่ไม่ไม่เนี่ยยอดเนี่ยยอดเนี่ยยอดเนี่ย
อย่าฮื้อเนาะ
อืมអាហ្នឹងនិយាយពីថាពេលទៅសវែនថៃឯងទិញយកមកបរិភោគតាមតាមឡានរហូតមកនេះយក ក្រហមយកក្រហម
យកមក អានេះយកអត់ច
យកយកយកអាក្រហមពីរបីអាហ្នឹងពីរបីមកអាហ្នឹងឆ្ងាញ់ចូលចិត្តអាហ្នឹង
ប៉ុណ្ណឹងណា
អឺមួយទៀតគ្រប់ប្រាំអីទៅទិញបួនអីមិនចេះមិនចេះទិញអាប្រាំប្រាំអីចឹងអត់ចូលចិត្តលេខគូ
នេះដាក់កន្ត្រកណាណាមកហើយអេមិនទេអេអញអើយនេះបើសិនជាថាអានេះថាតែឆ្ងាញ់ជឿខ្ញុំនេះ នេះ
ชื่อ อ่ะទិញ ឲ្យវា
នេះថាតែ ឆ្ងាញ់វា
ទិញឲ្យ វា
វានេះ ឃើញមានពណ៌អីឃើញមានរូបរាងអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងមិន ធម្មតាណា
ในอาหารสำหรับสิง จริงๆแล้วที่นี่ก็ไม่ต่างจากมาร์ทอื่นๆเท่าไหร่เออแต่ไอ้ที่ต่างกันก็คือที่เอาเครื่องดื่มนี่แหละ มาร์ทอื่นๆก็ไม่มีที่นี่มี เอาอะไร
เอาชาเย็นដាក់មកបងដាក់មក
นี่อะไรเนี่ยซื้อมาเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เขาแถมให้เรามา
โอ้ ได้ของฟรีอีก
ใช่
ว้าว
เจลล้างมืออนามัยโอ้
วาสลีน ซื้อเสร็จแล้ว
ซื้อ ซื้อเสร็จแล้ว
รู้สึกยังไงบ้าง คนไม่ค่อยเยอะเนาะ
อืมคนไม่ค่อยเยอะแล้วก็อืม
พอสมควร
อืม
เป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไง
มันก็เหมือนมาทั่วไปแต่ว่ามันก็แค่แบบในเซเว่นมันมีเครื่องดื่มอะไรแบบนี้เออแต่ว่ามามาทั่วไปมันก็ไม่มี
นี่ทุกคนคือชานมเย็นอร่อยมากเลยอ่ะ <laughs> คือแบบว่าซื้อมาแค่แก้วเดียว
มาแบ่งกัน
แล้ว เอามาแบ่งกัน <laughs> เป็นสองแก้ว ชอบมากอ่ะ อืม
ทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ คือเวลาอยู่ที่เซเว่นน่ะ ได้บอกทุกคนว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยได้เจอกับเพื่อนๆหรือว่ารุ่นพี่อะไรเงี้ยก็ไปทักทายเขาใช่ไหมอืมแต่เวลาที่เข้าไปเนี่ยก็คือไม่ได้เจอเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่คนไหนเลยอืมคิดว่าเขาน่าจะทำงานที่เซเว่นสาขาที่หนึ่งอืมแล้วอันนี้ก็เป็นขนมต่างๆที่ซื้อจากเซเว่นนั่นเองนะคะอืมเออพูดอะไรอีกอะ <laughs> ไม่พูดอะไรอีกเลยก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปล่า